สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า
สวัสดีครับ
ก็เหมือนเดิมเอาเจ้าสินมาเด้อมาเด้อ
หากินต้มขาหมูมื้อนี้
แซ่บนัว
พะโล้ขาหมู
กับยายหนิงนะคะ วันนี้พาไปหาเก็บผักบุ้ง
พริกน้ำปลา
กบเมืองสีเพิ่นไปใส่สิ่ง
ใส่กุ้งพอได้กิน
ออกไปใส่กันยาก ซ้อนกลางจ้ะ
อ้าว กินอยู่ซ้ำนี่บ่ใส่เลยนะเว้ย
พี่น้องสิว่าบ่ใส่ซ้อนกลาง
อันติดนี่ก็บ่เหลือแล้ว ให้เพื่อเห็นหยังอ่ะ กูก็เก็บ
ปู ติดใจ ต้มป่นใส่เขียด แช่ข้าวเหนียวว่าสิได้ก้อยกุ้ง บัดนี้ผู้มาซื้อเอาหมด นี่แต่ตัวงามๆ พี่น้องเลย ร้อนดีบ่
บ่แม่นมันบักกอก
ต้มแบบต้มยำ
แต่ว่าบ๊ายบาย ตำบักหุ่งสู่กินนะท่าน
ไป ได้
FC เจ้า
ตำบ่แซ่บหรอก ตำเองเนาะ
ยายกาด <laughs> แซ่บบ่แซ่บกินหมดอะนะ
เจ้าของก็เฮ็ดบ่ถูกปากเจ้าของเราพี่น้องเอ้ย เป็นหยังไง ตาก็บ่เห็นหุง เบิ่งคอมเมนต์ก็บ่ทั่วบ่ถึง สิตอบก็เฮ็ดจั่งใดก็บ่เห็น ใส่แว่นแล้วก็แล้ว ตาเป่าแล้วก็แล้ว มันต้องได้ไปตัดแว่นใหม่ ต้องเอารุ่นขยาย ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย อย่าว่าซั่นว่าซี้
ตาบ่ดี
บ่เห็นหุงอีหลี บ่รับประกันเจ้าของอิหยัง ขับมอไซค์ก็บ่อยากขับ รถใหญ่ก็สิขับได้บ่
เอา
เป็นน้ำตา
ไหน
ข้าวนี่ก็ มาจากบ้าน ใส่น้ำพอเอาเจาะ พอท่วมๆ ข้าวพี่น้อง มันจะเป็นน้ำ หอมหอม หอมกลิ่นแบบ ธรรมชาติบ้านเฮานี่เนาะ ร่อน กระดูกออกแจกๆ
บ่เป่าเลย
ลืมครับ
ว่า
ไปขาก่อน
ล้างเฮือนบ่ยายกัน แม่นห้องบ่ แม่นห้องถ้ารับตรวจเด้ เราสิตรวจห้อง ห้องหก
หาถุงขยะดำ ถุงใหญ่ก็มี ได้บ่เอาเก็บเมี่ยงกิน กับข้าวกับผักมันอยู่ที่เขา ตรวจสอบเมี่ยง ได้สำเร็จแล้วของอะไร เอาไข่ไปแล้ว กินได้หมด <coughs> แต่อยู่สามตอน แค่นั้น เขาเจ้ากินก็หิว โลครึ่ง เมี้ยนหม้อหมด ตักให้อันถ้วยหนึ่ง
เครื่องซื้อไปขายก็สิได้ขายนะ
ขายเบิดกับข้าว บ้านสิกุ้มทุนเฮาบ่
อ๋อ
บ่คือแม่ค้าเฮ็ดได้ให้กินเอง
ก็ใส่ ถุงละ
ใส่เครื่องหลาย ตำพริกไทย
ถุงละ 30 บาทไข่หน่วยหนึ่งกับหมู
ข่า
สองตอนต่อ
แล้วก็อัน กระเทียม
บ้านหน้าร้านเจ้าของเนาะ
เคี่ยวหอมๆ
อืม
หยัง
เจอเล็กน้อยใจขี้หิน
อาหารเย็นบ่ได้หยุดมื้อนะ มื้ออื่นหยุดบ่
หยุด
เสาร์บ่ได้หยุด
หยุดวันอาทิตย์
เสาร์อาทิตย์หยุดแต่หัวโป หมายความว่าไง
อืม
มันเฮ็ดซุมื้อซุมื้อมึงอะ
อืม
ซักอิหยัง
เอาหินมาลง
สลิมปิงมีมากบ่
เต็มต้นใหญ่นำบ่ทันคน
มากินส้มกับพี่กับน้องกันซะนะ
ใหญ่บ่ทันคนนี่ว่ะ
หวานละต้นบักหนม เขาเจ้ากินจนว่าทานแล้ว ผู้พันลบ บ่ บอกหยังบ่รู้เด้อ <coughs> ว่าเราได้เก็บไปให้ บ่ทันเด็กน้อยดอกเราว่ะ วัยรุ่นความกำลัง กินส้มกินเนื้อ ขอน้ำนะ
อืม เปิดเลย น้ำจืดหาได้อย่างบานเจอ
เม็ดเกากี้ใบกระวานเครื่องพะโล้ ลิ้นก็แซ่บบัด
ตักตอนน้ำ
นอนยามมื้อคืนก็บ่หลับ เห็นบ่ว่าเขาเอิ้นว่าไว้ท้อง ยาบำรุงก็กิน ก็ได้ซ้ำกินละพี่น้องเยอะเนี่ย
นวด
นี่หยัง
ยังดีดปากดีดแง่ไปเลย ต้องอย่าง
แนวเซ็ตศพ มันก็เจ้ามันหนึ่ง สามชั้น ตั้งมันขังคอ เปื้อยๆ
เนาะ
เสียบกินกับน้ำจิ้ม ทำมันน้องน็อตหรือว่า หมูกินหมูเนาะ
แต่ว่ากินบ่อ้วนเลยล่ะ กินมัน
บ่
แกงถ้วยกันจริง
เขาดีนี่กินน้ำเนื้อย่าง ไปกินได้สามชั้น กินได้กับบ่อ้วน อบอุ่นร่างกาย พี่น้อง แซ่บ หอมเครื่องเทศ <coughs> ขอบคุณเด้อจ้าพี่น้องจ้า คือเก่าเหมือนเดิม กำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม้นต์ ลาพี่ลาน้องพ้อกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ